คนฉลาดเขาทำการตลาดแบบนี้ค่ะ หลายคนเนี่ยเราเห็นว่าเขาเป็นคนตัวเล็กๆ แต่ว่าเขาสามารถทำการตลาดจนเขาสามารถเติบโตขึ้นมาได้ และจริงๆแล้วเนี่ยในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา ก่อนหน้านั้นเนี่ยจะต้องเป็นคนที่ตัวใหญ่เท่านั้น บริษัทใหญ่เท่านั้น เป็นปลาใหญ่เท่านั้นถึงจะเจริญเติบโต แล้วก็ใช้ชีวิตจนมีกิจการที่รุ่งเรืองได้ แต่ในยุคนี้ค่ะ ประมาณ 2-3 ปีมานี้เราเห็นว่าจริงๆแล้วมีคนตัวเล็กๆ ปลาตัวเล็กๆ ธุรกิจเล็กๆ คนธรรมดาที่โนเนมกลับพลิกฟื้นธุรกิจของตัวเองให้เติบโตแล้วก็พุ่งทะยานได้จากการทำการตลาดแบบคนตัวเล็กค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้เป็นบริษัทยักษ์ใหญ่ ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้มีองค์กรมากมาย มีผู้คนที่จะคอยกระจายงานในหลากหลายตำแหน่ง สิ่งที่เราต้องรู้ถ้าเราจะทำการตลาดในยุคนี้ คือเราจะทำการตลาดแบบปลาเล็ก กินปลาใหญ่และปลาเร็วกินปลาช้าค่ะ ก่อนที่ปลาใหญ่จะปรับตัวทัน ซึ่งตอนนี้ก็มีปลาใหญ่หลาย ๆ ตัวเนี่ยเริ่มปรับตัวและเริ่มออกมาสื่อสารการตลาด เจ้าของธุรกิจหลักพันล้านหมื่นล้านแสนล้านเนี่ยเขาเริ่มออกมาทำการตลาด เริ่มมาสร้าง branding เริ่มทำให้ลูกค้าเนี่ยจดจำในตัวตนของเขา แล้วก็จำธุรกิจของเขาได้ แล้วก็เชื่อถือในธุรกิจของเขาจนไปซื้อของภายใต้ธุรกิจของเขา เพราะฉะนั้นในกรณีที่เราเป็นปลาเล็ก เราจะเอาชนะด้วยวิธีการเดียวเท่านั้นค่ะ นั่นคือเปลี่ยนปลาเล็กเป็นปลาเร็ว เราจะทำการตลาดแบบเร็วค่ะ และเราจะทำการตลาดแบบไม่มี layer ไม่ต้องส่งไปสายนู้นแผนกนี้เพื่อที่จะ approve นะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้สรุปให้อันดับแรกค่ะ คนฉลาดเขาทำการตลาดแบบคุยกับลูกค้าโดยตรง ไม่ต้องไปขอ approve จากแผนกอื่นก่อนว่าเอ้ยเดี๋ยวฉันขอทำโปรโมชั่นนี้นะวันนี้เดี๋ยวฉันขอคุยกับลูกค้าผ่านช่องทาง TikTok นะ ไม่ต้อง โอเค วันนี้เซตนะ เดี๋ยววันนี้ไลฟ์ TikTok โอเค วันนี้เซตนะ เดี๋ยววันนี้ไลฟ์ Facebook โอเค วันนี้เซตนะ เดี๋ยววันนี้ทำคลิปลง YouTube ถูกไหม วันนี้เจ้าของธุรกิจที่เป็นคนตัวเล็กหรือปลาเล็ก ย้ายมาเป็นปลาเร็วด้วยวิธีนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นข้อดีคือเราไม่มี layer ในการทำงาน เราตัดสินใจปุ๊บคิดปุ๊บโอเคทำได้เลยทันทีอันที่สองค่ะ คนฉลาดเขาทำการตลาดแบบไม่ได้ขายตรงๆ แต่เขาให้วิธีการแก้ปัญหาค่ะ สังเกตว่าวิธีการขายตรงๆเนี่ยมันเป็นวิธีที่เป็นนักขายสมัยโบราณโบราณ แต่วันนี้ถ้าอยากจะเป็นนักขายแบบฉลาดฉลาดเนาะก็คือการขายที่ไม่ได้ทำให้ลูกค้ารู้สึกว่า ฉันกำลังกดดันการขายและต้องการให้ลูกค้าซื้อ แต่ฉันจะมาเพื่อให้วิธีแก้ ให้ความรู้ ให้การตอบโจทย์ปัญหากับลูกค้า เพราะฉะนั้นใครก็ตามที่ยังเป็นปลายุคเก่าก็คือมาปุ๊บพูดขายเลยตรงๆบอกราคาซื้อนะซื้อเถอะดีมากเลยย้ายกลับมาเป็นปลาฉลาดอีกฝั่งหนึ่งก็คือให้ความรู้ให้ข้อมูลบอกวิธีแก้บอกการแก้ปัญหาให้คุณค่าปลาฉลาดเขาทำการตลาดแบบนี้ค่ะ อันดับที่3ค่ะ คนฉลาดเขาทำการตลาดแบบวัวสีม่วงค่ะจริงๆในยุคนี้เนี่ยมีหลายคนออกมาสร้างตัวตนสร้าง branding เนาะในเวลาที่คนออกมาสร้างตัวตนสร้าง branding แล้วก็มอบคุณค่าให้กับลูกค้าเนี่ยเราจะแตกต่างได้ยังไงเอาทฤษฎีนี้ไปค่ะ Purple Cow ค่ะทฤษฎีวัวสีม่วงวัวสีม่วงเนี่ยคืออะไรเวลาเรามองไปเนี่ยเราก็จะเห็นวัวสีขาวๆดำๆอยู่ทั่วๆไปในทุ่งใช่ไหมแต่ว่าทฤษฎีวัวสีม่วงเนี่ยเขาบอกว่าถ้าเราอะทำตัวเป็นวัวสีม่วงคนเนี่ยก็จะหันไปแล้วก็ตกใจแล้วบอกว่าเฮ้ยดูดิวัวตัวนั้นมันสีม่วงอะวัวตัวนั้นสีม่วงเฮ้ยรู้แล้วดูดิเฮ้ยเวลาเลื่อนนิ้วสมมุติว่าหยิบมือถือมาแล้วดูในหน้าจอแล้วปรากฏว่าวัวทุกตัวเนี่ยสีขาวดำขาวดำขาวดำพอเปิดมาเจอวัวตัวหนึ่งวัวตัวนี้สีม่วงกลายเป็นว่าคนนี้ก็หยุดอีกคนหนึ่งได้ยินฮะอะไรนะวัวสีม่วงเหรอก็หยุดเพราะฉะนั้นวิธีการที่เราจะเอาทฤษฎีวัวสีม่วงมาปรับใช้ในการตลาดของเรานั่นก็คือเราต้องคิดและวางกลยุทธ์อย่างแยบยลเพื่อที่เราจะกลายเป็นวัวสีม่วงในตลาดในวงการในธุรกิจของเราให้ได้ไม่ว่าสิ่งนั้นจะเป็นภาพลักษณ์ภายนอก character การพูดสไตล์การพูดสไตล์การมอบเนื้อหาหรือแม้แต่การคิด content ที่จะส่งต่อให้ลูกค้าคนฉลาดเขาทำการตลาดแบบนี้ค่ะ และข้อที่ 4 ค่ะคนฉลาดเขาทำการตลาดแบบ storytelling ค่ะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยปกติเราก็จะยกวิธีการมอบรีวิวให้ลูกค้ายกเคสให้ลูกค้าหรือว่าเวลาเราจะขายของเราก็จะบอกว่าของเราดียังไงใช่ไหมแต่การที่เราบอกว่าคุณพี่คุณพี่มือถืออันนี้ดีมากเลยรุ่นนี้มาใหม่ล่าสุดอยากให้คุณพี่ได้ซื้อไม่อย่างนั้นเดี๋ยวพี่เสียใจมากแล้วตอนนี้แบบราคาดีมากๆอยู่นะช่วยมาซื้อกับพี่อีกคนหนึ่งบอกว่าคุณพี่คุณพี่มือถือรุ่นนี้มาใหม่ล่าสุดเลยแล้วตอนนี้มีคนสั่งจองมาเยอะมากหลายคนเนี่ยซื้อกลับไปใช้แล้วบอกว่าโอ้โหรุ่นนี้เนี่ยเจ๋งกว่ารุ่นเก่าอีกแล้วก็เดี๋ยววันนี้นะ มีลูกค้าเนี่ยสั่งจองมาเยอะแล้วกลัวว่าคุณพี่จะพลาดโอกาสไปยังไงอ่ะลองมาลองเล่นหน่อยไหมแล้วถ้าเกิดว่าดีชอบใจอ่ะค่อยซื้อกลับไปก็ได้ เห็นไหมมันไม่ใช่การกดดันแต่ว่ามันคือการเล่าเรื่องจนรู้สึกว่า หรือว่าฉันไม่ควรพลาดเอ้ยมีคนซื้อไปแล้วเขาบอกว่าดีมันไม่ใช่การกดดันการซื้อเพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะคนฉลาดเขาทำการตลาดแบบ storytelling วันนี้เจ้าของธุรกิจคนขายนักขายใดๆก็ตาม สิ่งที่คุณจะต้องเพิ่ม skill ทักษะการขาย นั่นคือเพิ่มทักษะการเล่าเรื่องขายป้ายยาค่ะ เพราะฉะนั้นในยุคนี้ ยุคที่ มีคนตัวเล็ก มีปลาตัวเล็ก ลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงองค์กร พลิกฟื้นธุรกิจจนเติบโตขึ้นมาได้ แต่ว่าคนต่างๆที่เคยทำธุรกิจในยุคก่อนมาเนี่ยกลับรู้สึกว่ามันปรับตัวยากเหลือเกิน ฉันไม่รู้ว่าจะทำยังไง แต่ฉันเนี่ยก็มีความรู้แล้วก็ประสบการณ์เยอะมากๆนะที่ฉันอยากจะส่งต่อส่งมอบ และฉันไม่อยากให้ธุรกิจฉันมันจบลงในยุคที่เทคโนโลยีมันล้ำขนาดนี้อ่ะฉันไม่ได้ขายของห่วยนะ แต่ฉันแค่ตามเทคโนโลยีอย่างเงี้ยมันไม่ทัน ต้องบอกว่าการตลาดในยุคนี้มันไวมากๆค่ะ แล้วคนปรับตัวไม่ใช่ทุกเดือนนะคะ คนปรับตัวตลอดเวลา เจ้าของธุรกิจปรับตัวตลอดเวลา แต่สิ่งที่มันเป็นแก่นมากๆ ที่จะทำให้ยืนหยัดได้ในยุคนี้ แล้วก็อยู่ได้ในอนาคต เอาเรียกง่ายๆคือ Evergreen Marketing Evergreen Marketing คือทำการตลาดในวันนี้เพื่อต่อยอดในอนาคตในวันข้างหน้าไม่มีวันตกยุค และการทำการตลาดแบบนี้คือการที่เราไม่ได้มาแค่เพื่อขาย แต่เรามาเป็นผู้เชี่ยวชาญและให้ความรู้ในวงการธุรกิจที่เรากำลังทำอยู่ เพื่อมอบให้กับใครบางคนที่กำลังสนใจ ไม่ว่าคนคนนั้นจะสนใจสินค้าของเราหรือไม่ หรือว่ากำลังสนใจสินค้าใด ๆ ก็ตามของคนอื่นของคู่ค้าคนอื่นของคู่แข่งคนอื่น เราวางตัวอยู่เหนือความรู้สึกกดดันว่าลูกค้าเจอฉันแล้วต้องซื้อที่ฉันวางอยู่เหนือสิ่งนั้น แล้วคุณจะรู้ว่าสุดท้ายแล้วอ่ะลูกค้าเนี่ยพอได้ความรู้จากเรา พอได้ไอเดียจากเรา พอได้การแก้ปัญหาจากเรา และเขาเห็นหน้าเราบ่อยๆ ซ้ำๆสุดท้ายแล้วเนี่ยต่อให้เขากำลังคิดว่าเขาจะซื้อกับอีกเจ้าหนึ่งอยู่ เขาก็จะมาซื้อกับคุณ ไม่ว่าคุณจะราคาเท่าไหร่ ไม่ว่าคุณจะร้านหน้าร้านอยู่ที่ไหน แต่เขาเลือกที่จะเดินทางไปและช้อปปิ้งสินค้าจากคุณ สิ่งนี้จะทำให้ตัดวงจรการเป็นปลาเล็ก ตัดวงจรการแข่งขันราคา ตัดวงจรการไม่มีงบโฆษณายิง ad สู้เจ้าใหญ่ไม่ได้ สู้เจ้าอื่นไม่ได้ ตัดวงจรการไม่ได้สวยมาก ไม่ได้หล่อมาก แต่ว่ามีความรู้มาก มีความเชี่ยวชาญมาก สิ่งนี้จะช่วยได้ค่ะ เพราะฉะนั้นที่เล่ามาทั้งหมดตรงนี้ก็คือสิ่งที่อยากจะบอกว่าคนฉลาดเขาทำการตลาดกันแบบนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นใครฟังมาถึงตรงนี้นะคะ เอาหลักการนี้ไปใช้ ยุคนี้เป็นยุคของ KOL KOL คือ Key Opinion Leader ผู้นำความคิดในเรื่องใดเรื่องหนึ่งก็คือการนำความคิดในวงการธุรกิจ การค้าขายที่เรากำลังอยู่นั่นแหละ ซึ่งจะทำให้เราแตกต่างจากการเป็นคนขายธรรมดาทั่วๆไปนะคะ การขายในยุคนี้การสร้างตัวตนในยุคนี้ต้องสร้างตัวตนต้องขายแบบ KOL เท่านั้น